โยนลงน้ำในป่า
นี่แม่
นั่นแหละ
เนื้อเนื้อมันแม่ซื้อมา
นี่ไอ้แม่ไว้ก่อนอันนี้สิย่างอันนี้
เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เอาเฮ็ดน้ำเขานี่ล่ะเฮ็ดคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ครับผม
เอาก็ได้สักจังซั่น
เอาสักเพื่อให้มันแทรกซึมเด้
โอ้
เอ่อแทรกซึมให้ซอสให้หยังมันเข้าลงไปเด้เอาสาระบ่ดิ
ฮะ
เอาสาระบ่ดิ
ละหน่อยๆเออ
เอาสาระหน่อยๆบ่ อันนี้มันแทรกซึม
โอ้
ถ้าบอกง่ายๆเฮ็ดผู้ผู้บ่มีเขียวยังไงนะ
อืม
คอหมูย่าง
โอ้ มีฮอดแนวเบิ่ง
มีมี
บาด
เฮ็ดน้ำเขาเหรอนี่
เครื่องปรุงเขาคือหลายแถวสิครบบ่น่ะ
เขาก็ใช้ตะเกียบกับน้ำตาล
โอ้
ปั้นล่ะ
ใส่ชูรสนำแหน่
ใส่อยู่ใส่อยู่ แต่ว่าก็ก็ใส่น้อยหนึงใส่น้อยหนึง
โอ้ เฮ็ดจังซี่ตัวละ
ชูรสชูรสใส่หลายบ่ได้เด้
มันเป็นจั่งใด
ไม่เขาจะว่ากี่หลายผมโลน
อืม
แต่ว่ากันแต่ว่ามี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 อันหนึงสิฝากบอกพี่น้องอยู่
ว่า
คันยามอยากกินต้มเป็ดหรือต้มไก่ก็ดีเขาบ่ต้องข้างน้ำร้อนยาก
เฮ็ดจั่งใด
เอาผงชูรสเทใส่น้ำมันกิน สั่นขนออกมันเกลียนหลอนเลย
ว้าย
มาไปกินแล้วกันเป็นหมาเกลียนหลอนได้ไหม